สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมก็นะครับ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับแม่กาแฟนะครับผมซึ่งวันนี้ผมได้โทรไป หาคุณหมอนะครับได้พูดคุยกันครับก็คุณหมอบอกว่าแม่กาแฟผ่าทำหมันนะครับช่วงบ่ายนะครับผมว่าช่วงเช้า ติดเคสอื่นอยู่ครับก็ จะทำให้ช่วงบ่ายนะครับ ซึ่งหลังจากทำ ทำหมันแล้วเนี่ยหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปดูน้องครับช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับเดี๋ยวผมจะแวะไปว่าช่วงนี้ผมไปวิ่งงานก่อนนะครับ สำหรับใครที่ ถามหาเนาะอ่าครับก็วันนี้มาแจ้งข่าวนะครับว่า น้องทำช่วงบ่ายนะครับวันนี้นะครับผมนะครับหมอ confirm มา confirm มาแล้วนะครับ ว่าทำหมันวันนี้ช่วงบ่ายนะครับ ก็อย่างอย่างที่บอกครับหลังจากทำทำการ ทำมันเสร็จแล้วผมก็จะ แวะเข้าไปดูดูน้องสักหน่อยนะครับช่วงบ่ายๆสองบ่ายสามนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปวิ่งงานก่อนนะครับทุกคนก็แจ้งมาให้ทราบครับบ๊ายบายครับ